ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับเจอกันครับ พี เค พี อาร์ พี เอส นะครับอัดต่อเลยครับผมอัดต่อตลอดครับ ผมจะวันละสองคลิปนะครับถ้าติดตามนะตามวันละสองคลิป ถ้าช่วยกันดูก็ขอบใจมากครับ ช่วยแชร์ช่วยไลค์ก็ขอบคุณครับถ้าใครไม่ใครที่มาไลค์ใครที่มาแชร์ครับช่วยแชร์นะ เมื่อกี้คือเพิ่งแปลทอสเป็นไฟไปเอ้ยแปลแปลจากสไลด์นั่นน่ะเจียวฟ้าไปเป็นทอสมาแล้วครับ เออเอาเอาเหรอ อันนี้ก็พอแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วจะคลิปหาหาไฟนะครับ ตั้งจะคลิปหาไฟ คลิปนี้ก็ ลง ไอหาแร่ หาแร่หาถ้ำ หาถ้ำ หาแร่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปัก ปักปักเฮ้ย เจอเจอเจอ เจอคุณเลย ปักปัก ปัก ลง หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง ขุดลงไปดูว่าเฮ้ย ลงไปเลย สี่ห้า แต่ที่นี้ก็ต้องงดเกมอื่นหมดเลยนะครับ ถ้าใจผมอัด Terraria อย่างเดียว เพราะที่ผมที่ผมดูมานี่คนดู Terraria เยอะสุดนะ ต้องแต่คนที่ดูด้วยนะครับ คนที่ไลค์ด้วยนะครับ จะเป็นบุญจะเป็นบุญอย่างมากนะคุณช่วยบอกคนอื่นหรือว่าไปแชร์แชร์ให้คนอื่นเขาดูนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ บอกได้ในทุกเกมนะถ้าใครช่วยแชร์ช่วยแชร์ช่วยไลค์ ผมจะแก้ cast เกมที่คุณบอกทันทีครับ เกมอะไรขอให้บอกก็พอเลยครับ ขอเดียวเกมเพชร เกมมันไม่ไหวจริงๆครับ แต่ผมอัดก็อย่าฟังเลยครับ ผมกลัวโดนบล็อกอะ เกมผมผมกลัวโดนบล็อก แต่ผมไม่กลัวนะถ้ามันไม่มีบล็อกครับอันนี้ผม cast ไปแล้ว ผม cast ไปสิบยี่สิบเกมแล้วครับเกมนี้ เอานะตัวขาหมด ทำเลย วางเลยด้วย โอ้ยหมด นั่นหมดเลย โอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าไปตัดไม้ต่อ เฮ้ย มันบ้าอะไรเนี่ย ตอนคืนอีกแล้วเออเร็วจังเลย อึบอึบ หนึ่งสองไอ้หนึ่งสองหนึ่งอ่ะหนึ่งสองหนึ่ง สาม สี่ สาม อึบ อึบ เยี่ยม จะ โถ่เอ้ย อึบอึบ คุณสบายจงเจริญ อึบ อึบ นี่แร่ทองแดง แร่ทองแดงแร่ทองแดงแร่ทองแดง อึบ อึบปัก อึบ ต่อไปต่อไป ถ้าดูคลิปผมผมจะได้ต้อง ต้องได้อุปกรณ์ทองสักหนึ่งอย่างหนึ่งมันจะจบ จบโปรเจกต์นี้นะครับ ถ้าไม่ได้ชุดถ้าไม่ได้ของสวรรค์หนึ่งอย่างผมก็ไม่จบโปรเจกต์นี้หรอกครับ ไม่ใช่ดิข้ามบอสนรกได้ครับผมถึงจะจบโปรเจกต์นี้ ทำอีกยาวใช่ผมครับผมทำอีกยาวแน่นอน ไม่ต้องห่วงว่ากูจะไม่อัด Terraria แล้วนี้ก็จะตีเกมอื่นสอเข้ามาด้วยนะครับ แบบเช่น Don't Starve อะไรอย่างเงี้ย เลยอีก เปลี่ยนเพลงแล้ว แต่ว่าเขาทำจริงๆแล้ว ถือว่าลึกนะนะคุณมาขนาดนี้ถ้าเปลี่ยนเพลงแปลว่าคุณคุณลึกสุดๆลึกใช้ได้ครับ อะไรนะโอ้ย เออเรารู้รู้รู้ไม่ต้องบอก นั่น เออเจอเลยไหมเนี่ย โอ้เจอทองโอ้โห โอ้จะได้เงินเยอะด้วยครับ นั่นคือแลกเงินของจริงนะเมื่อกี้นี้จึ๊บ เฮ้ย ฮึบ อย่าแลกนะครับ แลกไปใครแลกเงินแต่ไม่ใช่ แต่ถ้าทองดีที่สุดในหมู่แร่นะ ในหมู่แร่ปกติที่แร่หายาก แร่ยากอาจจะเป็นชนิดชนิดหนึ่งนะแร่ม่วง แร่พิเศษแร่ฤดูม่วง หรือว่าพวกคริสตัลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพวกแร่ชนิดพิเศษ ต้องรออีกนานผมจะได้ขนาดนั้นนะครับ ที่จะได้ขวดน้ำแดง เลเวลห้าสิบได้นะครับและเกมนี้เลือดตันสี่สี่ร้อยนะครับมานาตัน สองร้อยมั้งจำไม่ได้ สองร้อยสิบมั้งที่จำได้ ผมเล่นตันนะครับ แต่แต่สามารถใส่ชุดบวกมานาได้นะครับ เกมนี้ ดีจริงๆเฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ เราไปปราสาทเราไปฆ่ามอนในปราสาทดูได้ ชุดนั้นได้นะครับชุดอะไรนะ ชุดสไปเดอร์แมนครับ อะไรอะไรโอ้ สไลด์แบบใหม่ถ้าคุณลงทำมันจะเจออะไรอย่างเงี้ยครับ แบบแบบสีใหม่ครับ ไม่ใช่แบบใหม่หรอก เอ้ยไอ้ไอ้ตัวตายมาผมเกลียด โคตรเกลียดเลย นั่นนั่น โอ้ยตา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 ย เฮ้ยไม่เอา ขอลงน้ำก่อนนะไอ้หนูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมา โอ้เลือดสองเลือดสอง โอ้ยกินก่อนน้ำแดงจ๋าอืมสักหนึ่งขวด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊ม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  เยี่ยม เนี่ยคือวิธีฆ่า ไอสลามแบบแบบที่มันอยู่ในถ้ำอะแบบฆ่ายาก นี่ก็ได้เต็มเลยนะครับโอ้โห น่าทำเป็นทองแดงเลยแหละไม่น่าทำไม่ได้มั้ง แต่อุปกรณ์มันให้อยู่แล้วอุปกรณ์ทองแดงนะ ติดไฟไปกัน ทุบหายไปแล้ว ปึ๊บ ปุ๊บ กันไม่ถึงว่ะ เอา อิ่มนอนกันดิ ฮึบ ฮึบ เอ้ย โอ้ my god กับดักโอ้โหกับดักระเบิดด้วยครับ เต็มเต็มเลยครับ เขาเรียกว่าเต็มเท้าครับอย่างนี้ ชีวิตมันช่างห่วยมันห่วยมันลมนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปก็ ขอลาด้วยความเสียใจครับ จะได้เล่ดีๆแล้วนะครับจะไปสำรวจก่อนนะครับก็เลยบ้องเท่งแม่งเลย ก็ไปบ้าซีกินได้เจอเตยนะครับ เอฟ ซี กินได้เจอทางฟ้าครับ